สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณป้าอีกแล้วนะ วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะ จะพูดเรื่องป้าข้างบ้านทางสามนาฬิกา ทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะ ชื่อประเทศแคมโบเดียนะ วันนี้จะพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องความปังในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยความปังของอีคนข้างบ้าน ป้าข้างบ้านทางฝั่งทิศตะวันออกมีปังอะไรมั่ง ปังในที่นี้ก็คือปังปินาศนะคะ คุณผู้ชม ก่อนดูคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณป้าด้วยการกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งถ้ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณป้านะคะ แล้วก็สนับสนุนคุณป้าได้ง่ายๆ ด้วยปุ่ม Super Thanks ข้างล่างนี่นะคะ ให้รางวัลคุณป้าได้ หรือไม่ก็ทุกการทุกครั้งที่ช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะคะอืมอยากช่วยสนับสนุนคุณป้าง่ายมาก กดผ่านลิงก์ที่คุณป้าแนบไว้ที่แถบชุมชนทุกลิงก์เลย ไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าที่คุณป้าแปะนะคะ เพียงกดผ่านลิงก์เข้าไป คุณผู้ชมช็อปสิ่งไหนคุณป้าก็จะได้คอมมิชชั่นจากสิ่งนั้น นี่เป็นรางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยสนับสนุนคุณป้าให้มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ โอเค ฝากร้านกันแค่นี้นะ ก็เดี๋ยวมา ดูว่าวันนี้คุณป้าจะพูดเรื่องความปังอะไรของคนข้างบ้านนะคะ อืม โดยความปังนี้นะ รวบรวมโดยเพจอาเซียนมองไทย ขอบพระคุณแอดมินที่น่ารัก ไม่รู้ว่าเป็นชายหนุ่มหรือว่าหญิงสาวนะคะ บางครั้งก็เห็นพูดค่ะ บางครั้งก็เห็นพูดครับ ขอบพระคุณ ถ้ามีแอดมินหลายคนก็ขอบพระคุณแอดมินเพจอาเซียนมองไทยที่เก็บรวบรวมข้อมูลความปังพินาศของประเทศข้างบ้านมา เขารวบรวมมาไว้เยอะมาก แต่วันนี้เวลามันน้อย คุณป้าก็จะพูดแค่เรื่องเดียวนะ เรื่องอะไร อืม อ่า มีใครจำได้มั่งนะ เขมรมันเคลมอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าตลกขบขันมากที่สุด อะ เมื่อกลางปีที่ผ่านมาเคลมของกินชนิดหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ผัดไทยหรอก อืม อย่าทาย อ่า มันคืออะไรล่ะคุณป้า มันคือขนมจีนนะ ขนมจีน ฟังชื่อให้ชัดนะคะ โดยเขมรเนี่ยพยายามผูกเรื่องนะคะ ว่าขนมจีนเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากใครอะไรสักอย่างหนึ่งไปทำงานที่วังฮ่องเต้อะไรสักอย่างหนึ่งแหละจำไม่ได้ละอืม แล้วก็เป็นคนทำขนมจีนขึ้นมา อ่าเมื่อบางครั้งก็บอกว่าเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก็ได้แรงบันดาลใจจากขนมจีนของเขมรนะคะ ซึ่งคนไทยเราเนี่ยเรากินขนมจีนกันทุกภาค ไม่ว่าจะเหนือกลางอีสานออกตกเรากินขนมจีนและเราก็มีน้ำยาพิเศษ ประจำภาคทุกภาคนะ คนใต้เขาจะมีน้ำยาใต้นะน้ำยาใต้ใส่ขมิ้นแล้วก็กินกับขนมจีนเขาก็จะกินกับอะไรอ่ะแกงไตปลาได้นะอืมส่วนคนอีสานล่ะคนอีสานกินขนมจีนแบบไหนคนอีสานกินขนมจีนน้ำแจวนะ น้ำแจว น้ำแจวเนี่ยจะอยู่แถวแถวอ่า เมืองเลยจังหวัดเลยนะคะจะมีขนมจีนน้ำแจ่วอืม แล้วกินขนมจีนอีกอะไรล่ะป้าคนอีสานขนมจีนน้ำวัวน้ำวัวในที่นี้หมายถึงน้ำที่ทำจากเนื้อวัวคล้ายๆน้ำตกคล้ายๆมันเขาเรียกขนมจีนน้ำวัวที่แถวแถวนครพนมนะแถวแถว ติดริมโขงอ่ะจะกินขนมจีนน้ำวัวนายว่ามันเป็นสูตรขนมจีนของคนเวียดนามนะประมาณนี้นะอืมและยังมีอะไรอีกคุณป้าแถวแถวในเข้ามาหน่อย พ้นมาจากน้ำโขงหน่อยจะเป็นแถวขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์แถวนี้จะกินกับอะไรล่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยาปลาร้านะแล้วนอกจากนี้ยะ นครพนมยังมีอีกน้ำยาหนึ่งนะคุณป้าเออคุณผู้ชม น้ำยาปลาร้านะเขาเรียกอ่าขนมจีนน้ำปลาร้าจะอยู่แถวเรณูนครนะเดี๋ยวนี้ก็ก็ฮิตมากเห็นไหมที่เขากินในพวก YouTube บงยูทูบเบอร์เขากินกันขนมจีนซาวน้ำปลาร้านั่นแหละค่ะอืมนอกจากนั้นคนไทยยังนิยมเอาขนมจีนมาทำอ่ายำขนมจีนตำขนมจีนเออนี่นะ คนไทยเนี่ยนะรู้แหละค่ะว่าขนมจีนไม่ใช่ของคนไทยแต่ทำไมถึงบอกว่ามันมันเป็นอาหารประจำประเทศไทยเพราะว่าหนึ่งเรารู้จักไงคะว่าไม่ใช่ว่ากินขนมจีนกับน้ำยาอย่างเดียวแล้วก็มาบอกว่าอืมอันนี้คืออาหารประจำชาติของฉัน คนไทยเนี่ยรับก๋วยเตี๋ยวมาก็เอาไปเป็นก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรสารพัดอย่างที่คนไทยจะ adapt apply ขึ้นมานะวันคนไทยเนี่ยเขาไม่มีบอกบอกว่าอันนี้ฉันเป็น original แต่ว่าเขาจะบอก original ก็ต่อเมื่อมันเป็นผัด เหมือนอย่างก๋วยเตี๋ยวมาเป็นผัดไทยแล้วเนี่ยถึงเราบอกว่ามันคิดค้นขึ้นมาโดยคนไทยนะแล้วก็ไก่เนี่ยเอามาผัดกะเพราแล้วเนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นอาหารของคนไทยนะใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันใครจำเรื่องนี้ เขมรพยายามจะยื่นพยายามจะเคลมนะขนมจีนให้เป็นของตัวเองให้ได้และก็เคยยื่นเรื่องไปที่ องค์การ UNESCO นะเพื่อจะขึ้นทะเบียนขนมบันจอกนะขนมบันจอกเขาเรียกนะอืม ขนมบันจอกเนี่ยพยายามจะขึ้นทะเบียนอ่า มรดกโลกให้ได้นะซึ่งแอดมินเพจอาเซียนมองไทยบอกว่า โพสต์ไว้ว่ามีใครจำเรื่องที่กัมพูชายื่นขนมจีนขึ้นทะเบียนกับ UNESCO ได้บ้างไหมครับล่าสุดโดนถอดออกแล้วนะครับนี่แหละคือความปังที่มาเล่าให้ฟังก็คือโดนพูดง่ายๆถ้าภาษาบ้านๆแล้วก็คือโดนยันหน้าหงายออกมาละค่ะมึงอืมโดน UNESCO พ่อมันนะคะยันออกมาหน้าหงาย สั่นหรือเปล่าไม่รู้แต่คงไม่สั่นนะเพราะว่าด้านอยู่แล้ว คนประเทศนี้มันด้านตั้งแต่ผู้นำยันราษฎรมันนะอืม แอดมินเขาบอกว่า แอดจำได้ว่าเคยเข้าหน้าเว็บไซต์ UNESCO สาขา ไอ ซี เอช มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม ยังมีรายชื่อขนมจีนของอีเหมนอยู่เลย และแอดก็เคยเอามาเขียนและลงเพจแล้วครั้งหนึ่งว่าเหมนเนี่ยพยายามยื่นขนมจีนไปให้ UNESCO พิจารณาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในชื่อขนมบันจอก A Traditional Rice Noodle นะ อืม อินเหลงมวก Festival อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เป็นชื่อนี้นะจำไม่ผิดเพราะแอดมินเคยก๊อปปี้มาจากบัญชีรายชื่อเบื้องต้น Tentative List และแอดมินก็เคยเอาเรื่องนี้ขึ้นไปพูดบน Clubhouse มาแล้ว ลูกเพจหลายคนก็ช่วยขุดกันใหญ่อันนี้คือคำโปรยของแอดมินนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม UNESCO ก็ปฏิเสธมาตลอดนะเมนก็พยายามยื่นมาแหละค่ะตลอด สาม ปี แต่ว่า พ่อของเมนเนี่ยนะก็ไม่อนุมัติให้สักสักปีเลยนะ จนมาถึงต้นปี สองพันยี่สิบสาม รวมระยะเวลาก็ตลอด สาม ปีนะ ขนมบันจอกของอีเมนก็หายไปจากบัญชีรายชื่อเบื้องต้นของ Tentative List ถาวร แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะเรื่องนี้อ่ะช่วงนั้นเราก็มีกันดราม่ามวยไทยกุนขแมร์และซีเกม สองพันยี่สิบสาม จนล่าสุดเนี่ยเราได้ประเพณีสงกรานต์มานะ มันก็พยายามยื่นเหมือนกันนะสงกรานต์แต่ว่าไทยเป็นคนได้นะ ซึ่งเรื่องที่เราได้อ่าประเพณีสงกรานต์ขึ้นทะเบียนมรดกโลกนี่ก็โอ้โหดิ้นกันทั้งประเทศอะแต่ต้องนั้นช่วงนั้นคุณป้าทำไมไม่ทำคลิปไม่ได้ทำช่วงนั้นเป็นโรคซึมเศร้านะก็เลยไม่ได้ทำนะคะคุณผู้ชม ลูกเพจก็ถามมาเยอะว่าปีนี้กัมพูชายื่นอะไรแอดมินก็พยายามหาแล้วแต่ก็ไม่เจอสรุปว่าปี สองพันยี่สิบสาม เมนไม่ได้ยื่นอะไรมาอืมจนมาคิดได้ว่าขนมจีนที่มันรอขึ้นมา สาม ปีเนี่ยโดนถอนหรือเปล่าปลายปี สองพันยี่สิบสาม ถึงไม่มีมรดกกับเขาสรุปแล้วเนี่ยนะฮะ อืม แต่เมนทำอะไรแก้เขินนะเพจทางเพจก็พูดอย่างนี้นะ ก็คือยื่นผ้าขาวม้าปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ให้ UNESCO พิจารณาใหม่โดยชื่อใช้คำว่าผ้ากรอมาหรือผ้ากรอมานะคะ อืม มาดูซิว่าจะรุ่งหรือร่วง เพราะว่าไทยเราก็ยื่นไปแก้เกมเช่นกันในชื่อว่าผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้า A Multifunction Cloth in Thai Life นะ ก็คือไทยก็ยื่นเหมือนกันยื่นผ้าขาวม้าไปเหมือนกันแต่ว่าคนละหัวข้อนะ เพราะว่าหัวข้อของอีเมลยื่นก็คือ Cultural Practice and Expression in Link to Grammar a Traditional Woven Textile in Cambodia อ่า อันนี้คือหัวข้อที่เขายื่นไปแปลเป็นอะไรนั้น ต้องไปถาม Google นะคะอืมสรุปก็คือขนมบันจอกเนี่ยนะคะ ที่พยายามยื่นมา สาม ปีหายไปจากหน้าเว็บไซต์ UNESCO ซึ่งเรื่องนี้นะ ก็สร้างความ อ่าฮือฮานะสมเพชเวทนาต่อ นักอ่าอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะก็ทัวร์ไทยอ่ะทัวร์เน็ตไทยก็โอ้ยคอมเมนต์กันยกกันใหญ่นะในเพจนี้นะอืมคอมเมนต์แสดงความ เสียใจกับป้าข้างบ้านนะที่โดนยันหน้าหงายออกมานะก็มารอลุ้นกันว่าผ้าขาวม้าของเขาผ้ากรอมาของเขากับผ้าขาวม้าของเรานะคะ ใครจะได้ขึ้นทะเบียนก่อนกันนะคะเพราะว่า อ่า การทำอ่าผ้าขาวม้าเนี่ยมันก็คือพยายามเคลมกันไปเคลมกันมาแต่ว่าไทยเราก็มีประวัติอันยาวนานนะคะเช่นกันเรื่องที่ว่าไทยเรากำลังยื่นเรื่องชุดไทยเนี่ยนะชุดไทยที่พระพันปีหลวงท่าน ได้ออกแบบแล้วก็ตัดเย็บขึ้นมานะสวยงามจนข้างบ้านก็พยายามเคลมปล้ำเคลมมาตลอดนะไทยเราก็กำลังพยายามยื่นเรื่องขอขึ้นทะเบียนอยู่รวมทั้งผ้าขาวม้าก็มารอดูกันนะเอาใจช่วยให้ อ่า กระทรวงวัฒนธรรมของเราทำงานให้มากขึ้นหน่อยทำงานให้เข้มข้นขึ้นหน่อยนะเขาก็ พยายามเคลมเต็มที่นะแต่ก็ขอบคุณทีมงานที่ยื่นเรื่องไปยัง UNESCO ทุกท่านนะคะที่ทำ อะไรอะให้สงกรานต์ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะก็ส่วนคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นอย่างไรนมบันจอกของข้างบ้านเราโดนยันหน้าหงายออกมารู้สึกสมเพชเวทนาหรือชื่นใจยินดีปรีดาก็คอมเมนต์พูดคุยกับคุณป้าได้ที่ข้างล่างนะคะวันนี้ไม่ได้โชว์คอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคอมเมนต์เป็นในทิศทางเดียวกันเป็นเอกฉันท์นะคะว่าเสียใจด้วยกับคนข้างบ้านนะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมอย่าลืมนะช่วยสนับสนุนคุณป้าอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณป้า นะคะขอบพระคุณสำหรับผู้ที่รับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับคุณป้าทุกๆท่านคุณป้ารัก เอฟ ซี ทุกๆคนสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ